อยู่กับตัวนางเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
มากี้มามาจะแต่งหน้าแล้วลูกอย่าไปอย่าไป
จะไปยังเขาแต่งหน้ามาแต่งหน้าเร็ว
ใส่
เร็วเร็วเร็ว
เป็นซ้อมโชว์อย่างนั้น
เอาลูกนั่งนี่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 เร็ว
นั่งข้างลุงนั่นน่ะ
แม่
คลิปจับบ่มี
เอายางมัดขึ้น
นี่ครับมาแต่งอัน
เอ้ยกีบมันน่ะเด็กแต่ใส่กีบน้องไปคือ
อยู่กับนางเอกค่ะ
กีบอยู่ไว้ตาบ่กีบมันเป็น
เนียน
น้อย
มึงกับปันกูหัวอีตาไป
อยู่กับนางเอกนะคะนางเอกมันก็นั่งอ่ะแต่งหน้านะคะเนี่ย
เออเออเออ
นางเอกสาวบ่
นี่เลยนางเอก สวัสดีค่ะอุ้ยแม่กล่องเจ้าคือปลอมแท้
ความไม่อย่าง
ไล่คำทายอยู่
สวยมันสวย
โอ้ยไม่กับกุ้งโคตรเลยโอ้
แต่เฉพาะย่ามเจ้าทายคลิปลงจากผู้งามเนาะกล่องเจ้าตัว
ปากเสียเนาะอยู่กับนี่รู้อยู่กับอันนั้นผู้พักดันค่ะ ผู้อยู่เบื้องหลัง
สวัสดีค่ะ
เจ๊แตงโมนี่บ่
มีแดดตากปลาอยู่ว่าจะไปขายปลาให้
มีอยู่จ้า
บ้านนี้ลุยขายหมูมาได้ ผู้ใดดีถาโป หมูนี่ลุยนะ ช่วงนี้พักสักก่อนเพราะว่าผ้าอยู่เข่าตากหมูมาได้นะคะ ออเดอร์ที่ส่งรอบนี้ 500 ออเดอร์ส่งหมดแล้วนะคะ
เคลียร์หมดแล้ววันนี้
เคลียร์หมดวันนี้วันสุดท้ายนะคะ
กูจะไปอันนั้นรับหมูไปตากกูดิมึงกับหมากมาใส่ถังกูไปตากในบ้านกูดิ
ได้อยูแม่นะเดี๋ยว
แดดอีหลี
คอยว่าได้ตากหมูสองมือแล้วโอ๊บเอามือนี้โอ๊บเอาได้มือนี้
ได้อบเอาพี่น้องขาหมูบ่มีแดดตาก
มันกับ
คอยไล่โซดอันจัดปูเนาะประมาณเกือบ500กว่าออเดอร์ มือรุ่นมาฝนตกป๊อดเขาว่าตายละเฮ็ดจังไดเนาะจังสิมีของส่งใครแน่แต่มีเครื่องอบแต่ว่ามันก็
สวัสดีค่ะ
มันบ่หมั่งคือเขาตากแดด
เออ
สวัสดีคุณน้ำมันวันนี้หนูได้ช่างแบบ
แต่งหน้ามืออาชีพ
ช่างแต่งหน้ามืออาชีพ
โอ้ย
คนว่ามาถือว่าให้แม่เป็นแจงไหนเนี่ยว่า
เออนี่กับแม่
แม่จะแต่งตัวแล้ว
เพราะว่าวันนี้แม่มันมา
ท่อน
ให้คุณแม่แม่ที่แต่งให้
แล้วเรื่องว่าเรื่อง
สวยดอก
ไร่สดขายปลากันนะคะ
ขายได้อยุป่าแม่แต่ว่าหมูอย่าเปล่าขายได้ช่วงนี้เขาติดดาวเมียพอ
อืม
ว่าแม่ขอไปเงียวสักก่อนซะ
ไปเยี่ยมมาแล้ว
เสียกูบ่อีมากอีมากกูเสียหละมากเอ้ย
ถ้าแม่ไปเยี่ยม
เออ ไปเงียวเหรอครับพี่น้องคะเพิ่นบ่มีสายยุ่มเลยค่ะพี่น้องท่านแม่ไม่ไปเงียวได้เลยครับให้ไปเงียวเนี่ย
ถ้าไม่ของกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเหรียญบอลกัน
มากไปไหมลูก
แห้งแห้งกินโคกหลายบ่นี่ถ้าไม่ได้กินน้ำเปล่ามันจะมาเหี่ยวดู
แตงโมแห้ง
ไปกินโค
อีลุย อยากมันอยาก
โอ้ยอยาก
รักกิน
แต่เขายุ่งกับว่ากินพอหนูง่วงนานนี้มันก็กินสิแม่ เนี่ยมาตั้งอีของอีมาเขาอีมาค่ะเขาเห็นแล้วก่อน สวย หันใจทางไหนลูกหันใจทางดังทางไหนก็มีดัง
แม่อย่าว่าให้ลูก
คือบ่นอ้วนออกมาน้ำหวานเรื่องเอิญอ้วนมาน้ำ
คุณลาเราได้เดินกันหิวเหมือนกันสิแม่ เขาหิว
เขาขายดีไปแหละแต่ว่าคนซื้อมันซื้อบ่ดี
คนขายดีหมดแล้ว
เออ เขาขายของก็ขายดีไปแหละแต่คนซื้อมันซื้อบ่ดี
กูซื้อนี่ที่บอดี
คนขายดีหมดคนซื้อบ่ดี
โอ้ยร้อนไปเรียกความอันเมื่อกี้ครับอันบักขามหน่อยเลยเสียบเสียบเขาเมื่อกี้ เออเขาเมื่อกี้บักขามหน่อยปลาไหลปลาหนังเสีย
ไปมากินแกงเหนียวเลย มันมีตอน
เออ
ตอนแรกไปเขาก็ตรวจโรคกันนะลูก ใจลงนี้ข้างหมูอยู่ไหน
เขาบ่บอกเด้แม่แพ่ลี
เวลาแต่งหน้า
เขาแต่งไหนเขาบ่เว้า
ลดลดลดเยี่ยมจริงจริง
จะถามเขาชวนแต่งหน้าเขาจะบ่เว้า
จะแต่งคุณลูกคุณนางงามไรสู แย่กันเขาจะมาล่ำมันมาล่ำจริง โอ้ ละครเพลงสินี่ รอเพลงกันบ่ บ่
ข่าวว่าผิดกู
เดี๋ยวข่าวมาเป็นไป
ยังก่อน
เดี๋ยวข่าวมาเป็น
บ่มีเลยบ่ได้มากินเหล้านะ
โอ้ย
เขามากินหรอกขาดอกกินมันแห้ง
ดีหงนั่นดี
คนละคนก็มากินเลย
มาพอดีนะครับมากวนไอ้ครับไอ้ผมมาแล้วไอ้ซี
เอาก็สิได้นะแก
เอาคืออีหลีไอ้เอ้ย คืออีหลีนั่นแหละ ก็ยังเจ้าคือต้องมาคือข่อยมาถามจะดู
ถ้าต้องมาขึ้นฉันเองไหม
ว่าแม่นดอก เจ้าเราก็คือข่อย ยืดไหล เขียนอันเขียนคิ้วเขียนตานี่เขียนหอดได้ตาดำหมดได้อันดำๆนี่คือเขียนเอาได้นั่น
แมนค่ะ
เออธรรมดาแล้วสีขาวเบิร์ดได้ตาแล้วน่ะนะ อันนี้เขียนเอา สวยไปเลยถามดูสวยไหม สวยจนคำ
เลยสมีละ
ขนาดว่าสวยก็สวยนี่ผู้บ่าวเดี๋ยวยันไว้เอาเด้อ
ยันต้องมาตีกู
เสียแต่ว่าเสียใจน้ำมือนี่ผู้บ่าวอ่อนบ่าวผู้ไทยมาทีมเอเย็นมาแทน เอเย็นการดนตรีมาแทนน้องที่อุบลนะครับ
กูพอดทุกที่มาหล่นเลยสดกันเลย
เออ แต่ว่าทีมเอเย็นนี่ สีหุ่นบอลอคือยังทีมบาวผู้ไทยไหน
แน่น
เออ นะครับหุ่นอันของทีมน้องเอเย็นคล้ายๆผมกับเจซีนี่แหละหุ่นคล้ายกัน
ผู้ไทยมันนั่นผู้จักเรียกศิลปินเนาะ
เออ เราจะไม่กินหมูด้วยกันถูกไหมเจ๊เออ ตีคิว
ได้ ลง
เอา
ใจ
เอา
ละ
มันขึ้นมาแต่กบยังขึ้นเนาะผ่านได้หน่อยเนาะ
ผ่านเลย
แต่เปลี่ยน
นี่นะก็ออกกัน
เป็นตัวนอนโกนสื่อๆที่คุณ
ไปไปไปตัว
ว่าเข้าไปใส่หมอแบนใต้ลงไปบนเรือป่ามันจะตัวยังไง
ลูกเคยดิ
เคยนอนสักว่าโกนสื่อๆอยู่ตรงนั้นเพื่อนไพ่
กูคุ้มโกงมึงก็เห็น
ไม่ต้องพุ่งโป่งนะ
เว้าต้นหนาคนมีแต่ว่ามันไต่กบไต่ปลาเนี่ยมันตก
ไม่อยากมาเลย
โอ้ยนอน ตาฝ่าพาต้นไม้อย่างเงี้ยกับผู้เมียเนาะ
จะพุ่งเมือง
เออ
ไม่มีซีนะจากไม่เห็น
แต่ว่าต้องมาเปลี่ยนหน้าปลาหุ่นกินดิ
ฮะ
แต่ว่าเปลี่ยนหน้าปลาหุ่นกินดิ
เจ้าของ
นี่นะเออ อันนี้พี่สาวนะลุยนี่ลุยนะคะ
ไว้หนา รีบไปได้มาก
เขาหาเขาได้เปิดแฟลชอย่างนี้นี่ธรรมดาเลยนี่
ตอนเป็นเกียรติอ่ะเขาไม่ได้ท่ารีบ
แต่ว่าหนาเจ้าก็ไม่ได้ขึ้นอ่านเลยแม่เลย แม่เจ้าแต่งตาสีฟ้าเจ้าก็เห็นหอดสีตาเจ้าจะเบิ่งแน่ ก็เจ้านั้นบัดแก้มแดงไม่ได้คือว่าบ่แดง จะไปส่องใส่กล้องเด้อ
แต่ว่าแล้วเวลาแล้วทายแล้วเอานี่ไปกระจกก็จะว่าแล้ว
เออบัดแดงจะได้ก็ว่าบ่แดง
ปิ๊บปิ๊บ
หลังจากที่บอกว่าเนาะ ก็ถือว่าเป็นประสบ ผลสำเร็จใน ด้าน เรียกว่า โอกาสเริ่ม ศิลปินนะ
ทุกวันเนี่ย
เป็นมือมิ่งนะครับแล้วก็เรียนรู้ทุกอย่าง
สวยไหมครับพี่น้อง
คือจะหนีไปจะเป็นสาวบอก รู้ว่าเดี๋ยวท่านเรียนมา
บอ
แจ้งหนาไหม
ไม่ตาสิรับ
ที่มันจะรับผมว่าลงไปเดินมาแล้ว
วันนี้ก็
นี่
เสียงามนะ
อันแล้วครับพี่ดิ ไปสดได้ไหมบอกใครไว้ดู
คนดังเขาดังไป
โอ้ยเด้อ
เอาไปนอนนะตอนนี้กัน เอาไปนอนอยู่
หิวขอได้วันที่ขอว่าเกิดหนึ่งกินยิ้มเราก็อยากนอนเจ้าวันนี้
เอาไปนอนตอนนี้กัน
ตื่นสามารถมาแต่งหน้าใหม่โอ้ตื่นมาแต่งหน้าใหม่เลย
อันใดเป็นอันใด
ผมก็สมัครเจ้าบ่แม่นี่
เออ
กระเป๋า
ไปมานอกกับตัวนี้ดิ
ว้า
บริวารเอาไปหลายไปนี่ดิ สองสามอันก็แล้วไปเลย นี่ถึงแม่อันประทาครับอัน เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ข่อยย่างอันข่อยฟ้าวย่างเขากำลังซ่อมอันที่มันเกือบอันมันข่อยลงไปเก็บ
เอาตัวนั้นมาให้ลูกนะเอาตัวนั้นมาให้ลูกนะ เอาตัวนั้นมาให้ลูกนะได้แล้ว
เราทุ่งน่องเนี่ยอยู่ในร่างนี้ค่ะ
เอาลูกน้องไหน
บ่เดี๋ยวมา ร่างนี้ค่ะ
แม่น คือแม่
เขามาผีเลยเขาบอกให้เลย
แมนแต่ทุกวันมีโทรศัพท์
ทุกวัน
คือเรื่องจริงนะครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่องจริงอันนี้เป็นชีวิตของผู้ชาย
สิริภูมิ
ธรรมดาเนี่ยเขาไปของ
ท่าซ้ำนั่นเหรอพ่อ ส่งง่ามอีแม่เจ้าท่าซ้ำอีกสวยแล้ว
มือโมเมนต์นี้
ยัดเป็นข่อยถอดเสียตัวนี้ข่อยบ่ได้เบิ่ง
เนี่ย
นี่เด้พยานบันเห็นความงามข่อย
ห้องกูล่ะสิว่า
แม่
นะครับแต่ว่ายังดีว่าพ่อเนี่ยยอมรับในความเป็นของมัน แต่บางคนก็ยอมรับ
ไม่หนางาม
แต่คือสังพิมพ์นะ
นี่
เหลือส่วนของเจ๊
นั่นบอกผมนั่น
เอาห้าพักตบมาใส่หน่อย ห้าพักตบ
ห้าตัว เย้าสิเรา
ไม่ของอยู่
แม่เนาะเขาบ่ได้อยู่
คือไว้ไปไหน
เป็นยังไง
เดี๋ยวเพิ่นแล้วเพิ่นก็จับ
คือเห็นหน้ามัน ก็อยู่ว่าหายตัว
ผมมันแข็ง
อันบอกมาผมแต่ได้ไหน
อยากใส่ไว้ก่อน
ร้องเพลงนี้
เขาจะเริ่มเลยนะว่าเป็น
อีมาสร้องเพลงเลยจ้า
จะใส่ยุบบ่
แล้วก็ติดอยู่ใส่ว่า
คนจิตเตยแบบชุดไทยได้เอาสุดลาด ตั้งทั้งโตนั่นลูกหัวนั่น
แม่ขึ้นจะเอาผัวบ่รู้ แม่ขึ้นจะเอาผัวขึ้นอายุอีบ่
เย้า เอาตั้งไว้เทั้งหลังตู้ว่าสั่น
เอาหัวเอา
กันนอนบัดเมื่อตาขึ้นก็ขึ้นตื่นวิกเจ้าของ
โอ้ยถูกมาคลิปนั่นบ่ หมอใช้สุขาไปตรวจผู้ขายโควิดแหม
เออเห็นเลย
กูหัวจะมาเก็บก่อนญาติกันที่ญาติโพดว่ามันผีเนาะ คนนอนหลับเหมือนมืดๆเปิดไฟเพราะสลวยเนาะเขาไปตรวจเบื้องงาน หมอ เขาไปตรวจเบื้องคนไข้วันนั้น นี่ก็อุณหภูมิไข้ในร่างกายแหม นี่มันมืดตาขึ้นห้อง ห้องคนตื่นบนหนองบาน
คิดถึงงานหมอต้องเปิดไฟก่อน
เออ
ประมาณนี้ครับ
เอาคักๆมาก
ใส่สูตรเข้ามาให้บอก
ฮะ บอว่าหันใด
เขาเมียนเออเมียนนั่นว่า
โอสุภูไทยบ่ นี่เด้ หอยอยู่นั่น อันนี้ห้องฉัน
เขาเตรียมไปให้ใจเย็นตา สิชุดผู้ไทยน่ะเขามาเตรียมไปห้าวดอก
เอ้ยคุณทั้งเจ้าคุณ
เมื่อไรเขากลัวมันผม
กระชุนมาห้องจะติดใจได้ เอาเยี่ยมหัวไปเยี่ยม
จากพระวิน
คือที่ว่าพ่อวิน
เมื่อเอาโลด
ใคร
พระวินดิ
ก็ได้ดีเด้อก็พอดี
บ่ดีข้างหลังดิเมื่อก่อน พอดีนะ
เอาผ้ากระเสียก็ถอดตัวนอก ค่าตัวก็ได้อยู่
ช่อง ศิลปินไทย Official นะครับ เพจศิลปินไทย
เป็นพระรอดชุดไป ชุดจะพูดเพิ่นไหม
แม่นครับ
นะคะไปที่คนเดียว
ได้ยินบ่หลานถาม ไอ้พี่คือหัวหยองแต่ว่า
บ่เห็นอีตาเสียดอก
บ่เห็นนั่นเฮ็ดผมมาแล้วไงเด้อว่าหันเห็น
มาใส่
เจ้ เจ้าห้ามรับแล้ว ที่รับหลายเดือนแล้ว
เอาท่านพี่น้องค่ะ แจ้งตัวแล้ว หมดเวลาแล้วค่ะ
ถ่ายคลิปอยู่
เป็นได้ยังตำรวจจับอยู่ที่ต้อม ถ่ายคลิปกันเลย
จักแล้ว โม่เพิ่นไปสอดสอดอยู่
เขาเพิ่นพูดอะไร ไม่ต้องพูดตัวเพื่อนกับเขาเม
บ่ได้ว่าเพิ่นให้เด้ ลงคลิปอยู่นี่
เอาไปทำนี่ก่อนค่ะพี่น้อง แต่งตัว แต่งตัวกันเด้อ นี่ลุยแล้วค่ะ นี่ค่ะ บ่แม่นนั่น บ่แม่นนั่น ปานดำคำพูดคือบ่มีว่าดิ
นี่ลุย
นี่ลุยค่ะ นี่ลุยค่ะ อันนั้น แม่น้อย ซุปเปอร์น้อย สุภาพเสียนนะคะ ผู้ใหญ่ว่าแม่น้อย สุภาพเสียน แม่สองเสียงที่ตลาดเนี่ย เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากกดปักกระโหลงความนะคะ ส่ำนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ